ทำครับตำถั่วครับ หั่นเข้าไปครับ ตำถั่วกิน กับ ต้มไข่เป็ดนะครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ หั่นไปเรื่อยๆครับผม หั่นจนสุดนั่นแหละครับ ตำได้ครับ บังกลาเทศไว้นะครับผม จะมากัดฉอกออกนะครับ ดังดีมากครับ ไม่รู้เสียงตรงไหนครับ เปลี่ยนอาวุธแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ เด็กเกินครับ ต้องใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ นะครับ เก็บนี่ครับผม เก็บผงนะครับ ใส่นี้ด้วยครับผม พริกสดนะครับผมไม่ได้เซ็นนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ครับแดงๆใช้มันหมดแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับผม เอาใส่จานครับผม ตำถั่วชนบทนะครับ อร่อยครับมันตำถั่วแล้วครับ อากาศก็หนาวมาแล้วครับ ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่ที่เดิมมันยังไม่ตายครับ มาดูไข่นะครับผม เชียร์ไปด้วยครับ ไข่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับผม ยกมาครับ ร้อนครับวางไว้นี่แล้วครับผม ใส่ไข่ครับ หนึ่งตัวครับ ครับ เก็บริ้วรอยมันก่อนครับ นี่ครับ นี่ก็อร่อยครับ มันอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่เรากินนี่นะครับ นี่ครับ สดๆนะครับผม อาจารย์เด็ดครับ นี่พร้อมข้าวสวยร้อนๆนะครับ มาแล้วครับ การกับข้าวนะครับ มาแล้วข้าวมาแล้วครับ ออมอร่อยในพริบตา อร่อยครับแท้อร่อยครับ ครับผม เจอกันใหม่ครับ ขอเจ๊ะเจ๊ะก่อนครับผม บ๊ายบายครับ